คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็วันนี้ให้สัมภาษณ์นะ เปิดเผยกรณีที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เผยแพร่รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแหละสองห้าหกหกนะ
ค่ะ
โดยรายงานดังกล่าวรวบรวมข้อมูลด้านการค้ามนุษย์จากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประเทศ และเขตเศรษฐกิจ โดยในปีนี้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน Tier สอง
ค่ะ
หรือวงเล็บ ประเทศที่ดำเนินการยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายดังกล่าวแต่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
อืม
อันนี้ก็ เป็นเรตติ้งเป็นอัน
ที่จริงๆเราดีขึ้นนะ
เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึง พัฒนาการสำคัญที่รัฐบาลไทยและภาคส่วนต่างๆร่วมกันดำเนินการเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง
ค่ะ
สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของบิ๊กตู่
ค่ะ
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานแรงงาน
อืม
ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ
อืม
อันนี้สาระสำคัญก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็ต้องแสดงความยินดีนะแบบนี้